สวัสดีเจ้าน้องดูดี จารุมล ไชยพลนะเจ้า เจสบันงารถมือสองส่งเข้าประกวด
ตอบคำถามครับ หากท่านได้รับตำแหน่ง นางฟ้าจำแลงในงานของดีศรีภูซางประจำปี 2568 ท่านจะประชาสัมพันธ์อำเภอภูซางให้เป็นที่รู้จักอย่างไร
บอกว่าคืนนี้น้องจะได้ตำแหน่งหรือว่าบ่ได้ตำแหน่ง น้องก็จะขอประชาสัมพันธ์ผ่านโซเชียลมีเดียเจ้า ซึ่งสถานที่หลักๆของภูซางบ้านเฮา หนึ่งจะเป็น อุทยานแห่งชาติภูซาง ซึ่งจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติ สองน้ำตกภูซาง ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะเจ้าเนาะ สาม เจ้า พระธาตุภูซางซึ่งจะเป็นที่ชมวิวและเห็นทิวทัศน์ของอำเภอภูซางเฮาได้ดีเจ้า ขอบคุณเจ้า
ครับปรบมือให้ผู้เข้าประกวดหมายเลข 3 ครับ คุณ